เฮ้ย เน่งนี่ไปซื้ออะไรมาเนี่ยฮะเอามาเพื่อ
อ้าวพี่ไม่รู้อะไรเลยเหรอครับเอามาต้านโควิดสิครับเนี่ย
ไปฟังใครมาเอาอีกแล้ว
ก็สมุนไพรนี่ไงพี่เพราะว่าทั่วบ้านทั่วเมืองเขาเอามาต้มดมดื่มต้านโควิดได้
เอาอย่างนี้ดีกว่านี่คุณอย่าเถียงผม ผมเคยเป็นมาก่อนถ้าอยากรู้นะที่เอามาเนี่ยช่วยต้านโควิดได้จริงไหมไปถามผู้รู้กันเลย คุณหมอครับช่วยดูหน่อยครับว่าชุดนี้ต้านโควิดได้จริงไหมครับ
ก็สมุนไพรในตะกร้านี้รักษาโควิดหรือไม่เหรอครับ สมุนไพรมันจะมีอยู่ 2 กลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มที่รักษาอาการจากโควิด กลุ่มที่ 2 ก็คือไปรักษาตัวโรคโควิด ตัวที่จะช่วยกำจัดเชื้อโควิดได้ก็จะมีกลุ่มขิงกระชายครับผม โดยเฉพาะกระชาย งานวิจัยพบว่ามีสารที่สามารถฆ่าเชื้อโควิดได้ ตอนนี้ที่เรานิยมกินกันมากก็คือน้ำกระชายปั่น แต่ว่าเรากินปริมาณไม่มาก เช้าแก้วหนึ่งเย็นแก้วหนึ่งไม่ต้องกินทุกวันก็ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเป็นโรคแล้วเราต้องการกินเป็นยา อันนี้นี่เราจะต้องกินเข้มข้นมากขึ้น แต่กินไม่นาน กินครั้งละครึ่งแก้ว วันละ2ครั้งเช้าเย็น ติดต่อกันสัก5วัน แล้วก็หยุดกินมากอาจจะทำให้ธาตุในตัวแปรปรวน อาจจะมีอาการจุกเสียดแน่นท้องอืดขิงคล้ายๆกระชาย แต่ว่าขิงเนี่ยในงานทดลองพบสรรพคุณฆ่าเชื้อโควิดได้ความแรงน้อยกว่ากระชาย ขิงกับกระชายเสริมภูมิต้านทานทำให้เรากำจัดเชื้อโรคออกจากตัวได้ดีทั้งคู่ครับ
สมุนไพรในกลุ่มรักษาการโควิดล่ะครับมีอะไรบ้าง
ข่าตะไคร้มะกรูดและก็หอมแดง มักจะมีคนเอามาสุมยา คือเอามาต้มจนเป็นไอ แล้วก็รมเข้าไป คือมีผ้าคลุมแล้วก็สูดไอน้ำเข้าไป กลุ่มยากลุ่มนี้เนี่ยมันจะมีตัวยาที่มันระเหยมากับไอน้ำ อย่างแรกคือมันจะลดอาการอักเสบ หลอดลมของเราจะยุบบวม เสลดที่อยู่ในหลอดลมจะถูกละลายออกมาได้ง่าย พอสุมปุ๊บเราจะรู้สึกโล่งเลยกะเพราเนาะเป็นตัวที่ช่วยลดอาการอักเสบ ลดอาการปวดคลื่นไส้ท้องเสียเนาะกระชายแล้วก็กะเพรา2อย่างนี้จะช่วยแก้ท้องเสียในโควิด จะมีอีกคืออันนี้เป็นตัวยาแล้วครับ โกฐจุฬาลัมพาเป็นเครื่องยาชนิดหนึ่งนะครับ ยาไทยที่มีโกฐจุฬาลัมพาก็คือยาจันทลีลา มีฤทธิ์ลดไข้ แล้วก็มีฤทธิ์ในการแก้อักเสบ มีฤทธิ์เรื่องของต้านไวรัส ส่วนเรื่องของโควิดยังต้องอาศัยงานวิจัยอีก จึงจะเอามาทำยานะครับ
กินฟ้าทลายโจรกับกระชายคู่กันเพื่อช่วยต้านโควิดได้ดีขึ้นจริงไหมครับ
กินพร้อมกันเลย หมอแผนไทยจะไม่แนะนำให้กิน เพราะว่ากระชายมีฤทธิ์ร้อน แต่ว่าฟ้าทลายโจรมีฤทธิ์เย็น ร้อนกับเย็นจะต้านกัน เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะกินทั้งคู่ต้องแยกเวลากินกันครับ ฟ้าทลายโจรกินก่อนอาหาร กระชายกินหลังอาหารซะ
มีหลายกระแสที่ด้อยค่าฟ้าทลายโจรยังกินรักษาได้อยู่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ให้กินนะ แต่ให้กินอย่างถูกวิธี ให้ดูสารสำคัญที่อยู่ในฟ้าทลายโจร ถ้าเราต้องการรักษาโควิด ต้องกินให้ถึงขนาดยา
ย้ำกันอีกครั้ง
สมุนไพรไทยใช้รักษาโควิดได้ แต่ว่าต้องใช้ให้ถูกต้น ถูกส่วน ถูกขนาด ถูกวิธี และที่สำคัญก็คือต้องได้รับคำแนะนำจากแพทย์แผนไทยครับครับ อันนี้ผมเช็คให้แล้วนะครับ
โอ
เชื่อได้ครับ
้ย ขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ ได้ความรู้เยอะเลยนะครับผม เป็นไงฮะเน่งได้ฟังกับหูไหมได้ดูกับตาไหมนี่ชัดเจนจบชัวร์แน่แชร์ได้ครับ